ครับกกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนที่กำลัง รับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาส มาทางจังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง มาทางจังหวัดจันทบุรี พอมาถึงแก่งระยองกะ ฝนกำลังสิเริ่มตกครับพี่น้องตกปล่อยๆนิดนึง ตอนนี้ผู้ขาก็มาฮอด จังหวัดจันทร์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสิพามาชมภาพบรรยากาศสวยๆงามๆ ครับ อยู่แต่ในกรุงเทพกะ รถลาดติดครับพี่น้องมื้อนี้มาชมภาพบรรยากาศสวยๆครับ มาเบิงป่าเบิงดงจังหน่อยครับพี่น้องมาเบิงสวนทุเรียน ภาพบรรยากาศ งามๆครับพี่น้อง พร้อมกับ มางานขึ้นบ้านใหม่ของ พี่น้องครับพี่น้อง มาขึ้นบ้านใหม่งานพี่น้องอยู่จังหวัดจันทร์ครับ นี่ครับ อ่าฝนก็ ลงโปรยปลายนิดนึงครับตอนนี้ครึ้มครับพี่น้องครึ้มบ่คือในกรุงเทพครับพี่น้อง ฟ้าหลัว ครับ เดี๋ยวผมจะพาชม ภาพบรรยากาศอาจจะมืดนะครับ ประทานโทษด้วยครับเด้อครับภาพบ่ค่อยดีก็ได้ อากาศบ่ค่อยเป็นใจครับพี่น้องฟ้าปิด นี่แหละครับ ติดถนน ลงไปทาง ชายหาดครับพี่น้อง ลงไปทางทะเลชายหาด ครึ้มครับพี่น้องฝนก็กำลังสิลง ครับ ก็ ด้านหน้าก็เป็นโรงเรียน ถนนก็ดีครับพี่น้องไปมาง่ายไปมาสะดวกสบายครับพี่น้อง ที่มาท่องเที่ยวทางจังหวัดจันทบุรีบ่ว่า ช่วงไหนถนนหนทางดีครับพี่น้อง ถ้าไปมาช่วงนี้ก็ระวัง ฟ้าฝนตกบ่อยกะถนนหนทางกะอาจจะลื่นในจักหน่อย เพราะว่ามีเนินมีคลองกะ อันตรายบ่ต้องสิ่งนะครับเด้อไปมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศดีครับ ครับผม เดี๋ยวหนุ่มอำนาจพาเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆมาฝากครับพี่น้องคึมๆมากับ ฝนครับพี่น้องฝนเริ่มมาแล้ว ครับพี่น้อง มีฝน อากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใดครับพี่น้องว่าสิมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวป่า ครับพี่น้อง ฝนกำลังลงเม็ด พามาชมต้นทุเรียนครับพี่น้องกำลังสีใหญ่ ชมต้นทุเรียนพร้อม มาบ้านพี่น้องมาทำบุญครับพี่น้องบรรยากาศดีครับ ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย
ไม่ดังไม่ไรวิ่งตรงไม่ดังแต่ผมได้ไปทำไอ้นี่มา
ครับพามาชมภาพบรรยากาศ สวยๆครับผม ไม่เหมือนเมืองกรุง ตอนนี้ ก็จังหวัดจันทบุรี อยู่ที่สวนยางไม่ใช่สวนยางป่าทุเรียนครับผมป่าทุเรียน ครับฝนก็ตกฝนกำลังตก มางานขึ้นบ้านใหม่ พี่น้อง ครับทางจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาพร้อมกันเยอะครับผม
ดูนะแม่บ้าน
ญาติพี่น้อง
แม่บ้านด้วย
เดินทางมาจากกรุงเทพ
อ้วนตามสั่งก็มา
มากหน้าหลายตา หล่อๆสวยๆงามๆ ครับสวยๆทั้งนั้น มาปั๊บจอดรถลงมาก็ฝนแล้วครับผม
เริ่มกะจะมานอน
ชุ่มฉ่ำดีครับไม่ร้อนอากาศกำลังดี
เขาบอกเขามีที่ในที่เลยนี่แย่นะ
ครับภาพบรรยากาศสวยๆอยู่ที่ตำบลหนองตะโนด อำเภอนายายอามครับผม จังหวัดจันทบุรี
ข่าวมาด้วย
ครับฝนตกตอนนี้ฝนกำลังตกครับ
ทำดีเนาะ
นกนางแอ่นกำลังบินว่อนเลยครับ
อะไรสะพาน
สมบูรณ์แค่ไหนดูครับ
อันนี้
ครับ ภาพบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่ท่าน
ไหนตรงไหน แถวนี้นะ
ผู้ใหญ่เรา
นี่ยังไม่เสร็จ
ครับ หนุ่มๆสาวๆก็มาจากหลายพื้นที่มาเยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบ ด้วยความคิดถึงอยู่ไกลกัน ก็มาเยี่ยมมายามครับผม มางานขึ้นบ้านใหม่ พี่น้องเรา อยู่ที่ตำบลหนองตะโนด อำเภอนายายอามครับ ฝนกำลังตกครับ ครับ มากับภาพบรรยากาศ ฝนก็กำลังตก ตก ทำท่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อดสนุกที่จะไปเล่นทะเลเลยครับ ครับ พี่น้องเอ้ยหนุ่มอำนาจพาเที่ยว วาสิมาเล่นน้ำทะเลครับพี่น้อง วาสิมาเดินป่า ส้มสวน ทุเรียน ครับพี่น้อง
น้ำของเช้าเอง
มาฮอด บ่เกินสามสิบนาทีฝนเทแล้วครับพี่น้อง ฝนเทลงมาอย่าง หนักแล้วครับ กับพร้อมกับ มางานพี่น้องพร้อมครับพี่น้อง งานขึ้นบ้านใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่พร้อม ครับ พากันยังมาบ่ทันได้ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงว่าสิเลี้ยงพระเพลนะครับพี่น้อง ฝนก็มาพอดี
ครับ
ครับ ฝนตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
อ้าวเนอะ
ฝนตก
ไม่เดี๋ยวจะจะจะเดินไปในตรงกุฏิอ่ะ
ภาคสิมาได้บ่น้อ ครับ ครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนมื้อนี้หนุ่มอำนาจพาเที่ยวกะสิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อเพราะว่าฟ้าฝนมันตกกะขอ จบลงแค่นี้ก่อนก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุคนที่กำลังติดตามช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ เอ่อเดี๋ยวผมสิถ่ายภาพ ใหม่สวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องใหม่เดี๋ยวฝนหยุดก่อนนะครับเด้อขอบคุณและ สุขูสุคนที่กำลังติดตามช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในขณะนี้เจริญเจริญสุขุสุขคนนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ